สวัสดีครับ ใครที่มารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามา พูดถึงอันนี้นิดหนึ่ง เซนนะครับ ทำคลิปมาประมาณ 3 ปีแล้ว ทำคลิปมา 3 ปีนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์มาหลายชิ้นหลายอันมาก ก็ไม่สู้โทรศัพท์สักอันนะครับ ถ้าเราทำคนเดียวถ่ายคลิปคนเดียวอะไรอย่างนี้ ใช้โทรศัพท์ดีกว่า นะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วย แนะนำให้เป็น ใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ ถึงมันจะมีลายน้ำแต่เราก็ตัดออกได้นะครับ มันมีวิธีบอกช่อง About Boy นะครับ พี่เขา ตัด แอป KineMaster นะครับ ทำช่องมา 3 ปี กว่าจะได้ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ ลงทุนก็หลายบาทอยู่นะครับ หาซื้ออุปกรณ์ มันไม่ตรงกับที่เรา ก็ ยังไงวะ มันไม่ตรงกับ ความต้องการใช้งานของเรานะครับ ใช้ทั้ง GoPro ใช้กล้อง Mirrorless DSLR นะครับ ก็สรุปก็ มาใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องส่งไฟล์วิดีโอให้ยากนะครับ เราก็ตัดในมือถือแล้วเราก็อัพคลิปลงได้เลยนะครับ กว่าจะได้มาก็ ปีเข้าปีที่2ถึงได้นะ AdSense นะครับ เราต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ แล้วก็ ชั่วโมงในการรับชมของคุณผู้ชมก็ 4,000 ชั่วโมง นะครับ ผมก็จะแนะนำยังไงดี เราก็ต้องทำคลิปทุกวันนะครับ ถ่ายทุกวัน เนื้อหาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดูว่าเขาสนใจอะไรนะครับ คนทุกวันนี้สนใจอะไร เข้าไปดูใน Twitter ก็ได้ ใน Twitter มันจะติดแฮชแท็กอะไรขึ้นมาอันดับ1อันดับ2แล้วก็ไล่ทำคลิปตามนั้นก็ได้นะครับ ของตัวเองก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่มาโม้ให้ฟังเฉยๆ ก็คือผ่านกฎแล้ว ใครที่กำลังท้ออยู่นะ หรือ กำลังเริ่มทำก็เริ่มได้เลยนะครับ ปรึกษาเพื่อนก็ได้นะครับ ทักมาเลยก็ได้นะครับ มีช่องหลายช่องสอนทำ YouTube ตั้งแต่เปิดช่อง สมัครอีเมล เปิดช่อง เปิดสร้างรายได้ สอนถ่ายวิดีโอนะครับ ที่สำคัญวิดีโอภาพต้องชัด นะครับ ภาพต้องชัดแล้วก็เสียงก็ชัด หามุมดีๆถ่ายนะเพื่อนๆ1 ปี เงินเดือนเพิ่งออก2 ครั้งนะครับ แต่ไม่เคยท้อนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ อัดคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นสไตล์ทานอาหารอีสานนะครับ ลาบก้อยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นท่องเที่ยวบ้าง ไปหว่านหงหว่านแหนะครับ ส่งมาจากมาเลเซียเลยนะเนี่ย หรือสิงคโปร์ไม่แน่ใจ ผมอยากได้ 100,000 ซับนะครับ ใครที่มารับชมก็ฝากกดติดตามให้เยอะๆหน่อย อยากได้โล่มาติดตรงนี้ครับเพื่อนๆ อยากได้โล่มาติดตรงนี้ โล่ YouTube นะครับ เราก็ดู ถ้ามีกล้องอยู่แล้วก็ดีไปนะ ถ้ายังไม่มีเราก็ใช้ของที่เรามีอยู่ ก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ ถ่าย เสียงก็ชัด เราก็ซื้อไมค์แบบธรรมดาก็ได้ ไมค์เป็นสายนะ ไมค์เป็นสายแบบไมค์ลาวาเลีย เสียบปุ๊บก็พูดปั๊บเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจให้ กดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่เข้าใจก็นี่ ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านแบบผม เขาจะสอนตั้งแต่เปิดช่องเลยนะ สอนเปิดช่องเปิดสร้างวิดีโอวิธีถ่ายคลิปวิธีการรับรายได้นะครับ ถือว่าดีอยู่นะ อาจารย์หลายท่านอยู่นะครับ สอนทุกอย่างนะครับ ถ้าเข้าใจเล่มนี้ก็คือเราก็สร้างรายได้ได้เลยนะ รวมไว้หมดแล้ว เขาจะมีคอร์สอะไรเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเราอยากแต่แรกๆมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ สนใจสนับสนุนช่องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ Facebook แล้วก็ LINE ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของผมนะครับ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ